เป็นเวลาเกือบสองถึงสมสัปดาห์มาแล้วนับตั้งแต่เปิดสักรารใหม่เป็นต้นมาที่ประชาชนไม่ได้ยลพระสิริโฉมสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสุทธิดาเหมือนที่ผ่านๆมาพระราชินีสุทธิดาทรงหายไปไหนทรงทำอะไรอยู่ประชาชนคิดถึงมากภายหลังจากที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาสมเด็จพระราชินีเมื่อวันที่4พฤษภาคม2562แล้วนั้นพระราชกรณียกิจแรกในฐานะสมเด็จพระราชินีคือโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปถวายราชสการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่1นงเชิงสะพานพระพุทธยอดฟ้านำมาซึ่งความปลื้มปิติของพระสงนิกรเป็นล้นพ้นที่ได้ยนพระสิริโฉมอย่างใกล้ชิดเป็นครั้งแรกและอีกครั้งกับพระราชกรณียกิจในวันสตรีไทยเมื่อปี2562สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จไปทรงเปิดงานวันสตรีไทยประจำปี2562ภายใต้แนวคิดสายทานแห่งพระบารมีสู่การพัฒนาสตรีที่ยั่งยืนณศูนย์แสดงสินค้าและการประชุมอิน a พ t กเมืองทองธานีและในครั้งนั้นสมเด็จพระราชินีก็ได้เปล่งพระสุรเสียงในพิธีเปิดงานซึ่งทำให้ประชาชนได้รู้จักและใกล้ชิดพระองค์มากยิ่งขึ้น ในด้านของพระราชกร,รณียกิจทางด้านการศาสนาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงดำรงพระองค์เป็นพุทธมามะกะโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปยังวัดพระศรีรัตนาศาสดารามเพื่อทรงเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรเป็นเครื่องทรงฤดูฝนเครื่องทรงฤดูหนาวและเครื่องทรงฤดูร้อน นอกจากนั้นแล้วเมื่อถึงฤด,ดูการทอดกระถินสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีก็ได้เสด็จไปในการถวายผ้าพ,พระกระถินในพระอารามหลวงต่างๆสำหรับพระราชกรณียกิจท,ทางด้านการทหารสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชาสารินีสิริพัฒน์มหาวัชระราชธิดาไปในพิธีสวนสนามถวายสัตว์ปฏิญาณของทหารและตำรวจเนื่องในพระราชาพิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช2562และวันกองทัพไทย18มกราคมของทุกปีณศูนย์การทหารม้าค่ายอดิสร์ตำบลปากเพียวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี รวมไปถึงพระราชะกรณียกิจทางด้านการศึกษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงสำเร็จการศึกษาจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญเมื่อปี2543เมื่อมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญได้จัดงานเฉลิมฉลอง50ปีแห่งการก่อตั้งมหาวิทยาลายัยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้สเสด็จไปทรงเป็นประธานงานเฉลิมฉลอง และทรงรับการทูลเกล้าวถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์สาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์น้ำมหาวิทยาลัยอาสังชัญวิทยาเขตสุวรรณภูมิและล่าสุดพระราชกรณียกิจเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด -19 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใย,ยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้พระราชทานรับรมราชโอกาสให้นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะเข้าเฝ้าณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตเพือ่อรายงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งสองพระองค์ได้เสด็จเป็นการส่วนพระองค์ไปทอดพระเนตรโครงการพระราชทานความช่วยเหลือประชาชนในความรับผิดชอบของกองบัญชาการทหารมหาเล็กราชวัลลรบกราพระองค์ นกกรมทหารรักษาวังมหาดเล็กราชวัลลบรักษาพระองค์เช่นการเย็บถุงพระราชทานการสาธิตการทำเจลแอลกอฮอลล้างมือการทำซีสกรีนบนผ้าเพื่อนำมาเย็บเป็นถุงผ้าพ,พระราชทานในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้ส่งเย็บหน้ากากผ้าสำหรับเป็นตัวอย่างให้กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลบรักษาพระองค์นำไปผลิต เพื่อพระราชทานแก่ข้าบริพารและราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนด้วยช่วงนี้พักสักครู่แล้วกลับมาฟังกันต่อค่ะนอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกร,ะรุณาโปรดเกล้าพระราชทานรถพยาบาลกู้ชีพฉุกเฉินพร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์ และอุปกรณ์สื่อสารจำนวน8คันให้แก่ศูนย์อำนวยการแพทย์จังหวัดชายแดนภาคใต้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรภาคสี่ส่วนหน้าจำนวน4แห่งนับเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจแก่ประสบนิกรเป็นอย่างยิ่งหลังจากนั้นโลกโซเชียลก็ได้แท้สองถึงพระสิริโฉมอันงดงามและพระบุญญาบารมีของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จนเกิดเป็นกลุ่มคนรักสมเด็จพระราชินีหลากหลายกลุ่มด้วยกันอาทิ w v l o v เ HM q u e e n เรารักสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษ์พระบรมราชินีหรือเพจ We Love สมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษ์พระบรมราชินีซึ่งมีประชาชนทั่วไปเข้ามาเป็นสมาชิกเพื่อถวายความจงรักภักดีผ่านเฟซบุ๊กมากมาย จนเมื่อวันที่สองกรนยายน2563เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาออกประกาศเรื่องการแต่งตั้งเจ้าคุณพระเซนีนาพิลาชกาลยานีให้ดำรงฐานนันดรศักดิ์และพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกชั้นตราโดยกล่าวว่านางสาวเซนีนาวงวชิราพัก์ตำแหน่งในขณะนั้นมีได้เป็นผู้มีมนทินมัวหมอง จึงมีพระบรมราชองการโปรดเกล้าโปรดกระหมอ่อมให้นางสาวเินีนาดวงวชิราพักดำรงฐานันดรศักดิ์เจ้าคุณพระสินีนาดพิราชการยานีกับตำแหน่งข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารและยศทหารและได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกชั้นตราสืบเนื่องตลอดมาโดยให้ถือว่าไม่เคยถูกถอดถอนฐานันดรศักดิ์ กับตำแหน่งข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารและยศทหารและเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกชั้นตรามาก่อนทั้งนี้ตั้งแต่วันที่28สิงหาคมพุทธศักราช2563ประกาศณวันที่29สิงหาคม2563สำหรับเจ้าคุณพระเินีนาถพิราชกัลยาณีในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เกิดเมื่อวันที่26มกราคม2528ที่จังหวัดน่านปัจจุบันอายุ35ปีและกำลังจะมีอายุครบ36ปีในวันที่26มกราคม2564นี้ซึ่งเป็นที่น่าสังเกตว่าหลังจากปีใหม่เป็นต้นมาพระนามของเจ้าคุณพระซินีนาพิราชกัลยาณีครอบครองทุกพื้นที่ข่าวความเคลื่อนไหวในแวดวงต่างๆ ทั้งข่าวในพระราชสำนักรวมไปถึงข่าวก็สิบต่างๆในโลกโซเชียลมีเดียโดยข่าวต่างๆนั้นล้วนแล้วแต่สร้างความสนใจให้ประชาชนทั่วไปได้อย่างมากนับตั้งแต่ปรากฏการของการออกงานคู่กันของในหลวงรัชกาลที่สิและเจ้าคุณพระเสนีนาศการแต่งกายที่เหมือนกันทุกอย่างไม่เว้นแม้แต่รองเท้าหรือนาฬิกา ในโครงการโค้งหนองนาโมเดลรวมไปถึงการพระราชทานการอวยพรปีใหม่ที่มีภาพการ์ตูนและข้อความสื่อถึงในยะในเรื่องของการสร้างครอบครัวที่อบอุ่นประวบกกับการมีพระราชหัตทะเลขาโปรดกล่าวแต่งตั้งคณะกรรมการโครงการราชทานปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์ชุดใหม่ เมื่อวันที่11มกราคม2564ที่ผ่านมาตามปรากฏในเว็บไซต์ราชกิจจานุบเบกษาเผยแพร่พระราชหัทะเลขาเรื่องการแต่งตั้งคณะกรรมการโครงการราชทันปันสุขข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระประเมนทรมหารามาธิบดีสีสินพระมหาวชิราลงกรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหมอ่อม ให้แต่งตั้งคณะกรรมการโครงการราชทันปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์เพื่อให้การขับเคลื่อนการดำเนินง,งานโครงการประสบผลสำเร็จตามพระบรมราชโชบายจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งคณะกรรมการชุดใหม่ดังนี้องค์ประธานที่ปรึกษาพระบาทสมเด็จพระประมนทรมหารามาธิบดีศีสิ์ธรมหาวชิราลงกร พระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวรองประธานที่ปรึกษาได้แก่เจ้าคุณพระเสนีนาพิราชกัลยาณีองค์ประธานกรรมการได้แก่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรม,มารวนราชสาริณีสิริพัฒนมหาวัชราราชธิดาในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งของความนิยมกลุ่มคนรักเจ้าคุณพระสนีนาภิราชกัลยาณี ก็ได้มีข่าวหรือแพร่สพัดอย่างอื่ออื่ว่าเร็วๆนี้ในวันเกิดของเจ้าคุณพระศินีนาถพิราชกัลยาณีในวันที่26มกราคมปีนี้ซึ่งท่านจะมีอายุครบ36ปีหรือสรอบจะมีข่าวที่ทำให้สมาชิกกลุ่มคนรักเจ้าคุณพระจะต้องปลื้มปิติไปตามๆกันก็คือข่าวการสถาปนาเลื่อนพระยศจ,จากเจ้าคุณพระเป็นสมเด็จพระวราราชเทวี ช่วงนี้พักสักครู่แล้วกลับมาฟังกันต่อค่ะจากเจ้าคุณพระเป็นสมเด็จพระวราราชเทวีซึ่งเรื่องนี้ไม่ทราบจริงเท็จเป็นอย่างไรแต่หลายๆคนที่เชื่อไปแล้วก็ต่างรอคอยที่จะได้ฟังข่าวดีนั้นประกาศราชกิจจานุเบกษาในขณะเดียวกันผู้ใช้นามว่าไดอารี่สีเทา ก็ได้โพสต์ข้อความในเพจรอยตุรอยข่าวซึ่งเป็นอีกเพจหนึ่งของกลุ่มผู้รักสมเด็จพระราชินีซึ่งไดอารี่สีเทาได้โพสต์ข้อความว่าสมเด็จพระวรราชเทวีถ้าใครเชื่อก็บ้าแล้วละ่ะถ้าจะแต่งตั้งจริงๆก็แต่งตั้งไปนานแล้วใครก็ตามที่คิดไม่ดีต่อราชวงศ์สังเกตดูง่ายๆคือมีอันเป็นไปทุกคน การที่คนคนหนึ่งจะเข้ามาอยู่ในใจคนได้ในเวลารวดเร็วมันก็ไม่ง่ายเลยนะคะแต่ควีนพระองค์ทรงมีบุญญาธิการมากดังนั้นถ้าวาสนาไม่ถึงอย่าคิดหวังสูงค่ะเมื่อผู้บรรยายได้วิเคราะห์จากลักษณะการโต้อตอบของกลุ่มคนรักสมเด็จพระราชินีที่เชียร์พระองค์อย่างสุดใจมาตั้งแต่แรกก็พบว่า คนกลุ่มนี้อาจเกิดความรู้สึกหวั่นไหวและบางคนก็แอบ,บท้ทอจากข่าวลือของการเลื่อนพยศเจ้าคุณพระที่เมื่อสืบค้นพยศสมเด็จพระวราราชเทวีแล้วก็พบว่ามีลำดับชั้นต่ำกว่าสมเด็จพระราชินีเพียงขั้นเดียวเท่านั้นเมื่อกลุ่มคนรักสมเด็จพระราชินีเกิดความหวั่นไหวอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเร็วๆนี้ผู้ดูแลเพจรอยตุ๊รอยข่าว ก็ได้โพสต์ข้อความเตือนสติกลุ่มคนรักสมเด็จพระราชินีว่าข่าวบ้านนี้ไม่เคยมั่วโดยเฉพาะข่าวในวังไม่ต้องมาถามเรื่องข่าวลือต่างๆไม่ขอตอบนะครับเพราะมันไม่จริงและขอพูดเป็นครั้งที่1,339ไม่มีการแต่งตั้งอะไรทั้งนั้นสลิมหยุดจิตตกได้แล้วและมีผู้ใช้นามว่าไดอารี่สีเทา ก็ได้คอมเมนต์ต่อว่ามันสร้างข่าวขึ้นมามีจุดประสงค์แค่อย่างเดียวคือสร้างความแตกแยกและพวกมันต้องการให้เราหมดความจงรักภักดีที่มีต่อสถาบันแหล่งข่าวลวงโลกหาความน่าเชื่อถือไม่ได้ค่ะสำหรับในประเด็นนี้ผู้บรรยายมีความเห็นว่าถ้าหากยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการเราไม่ควรจะเชื่ออะไรไปก่อนและไม่ควรวิจารณ์ไปก่อน รวมทั้งการเสพข่าวต่างๆก็ต้องใช้วิจารณญาณเป็นอย่างยิ่งแต่ถึงอย่างไรก็ตามเป็นที่น่าสังเกตว่าข่าวพระราชรกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาเงียบหายไปจากพื้นที่ข่าวซึ่งถ้านับถึงวันนี้ก็2อถึงสสัปดาห์มาแล้วอาจเพราะด้วยการระบาดของโควิดระลอกใหม่หรืออย่างไรไม่ทราบได้ จากกระแสะความนิยมและพื้นที่ข่าวของเจ้าคุณพระที่เป็นที่สนใจของคนทั่วไปในขณะที่ข่าวพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดากลับเงียบหายไปอย่างน่าพิศวงช่วงนี้พักสักครู่แล้วกลับมาฟังกันต่อค่ะในขณะที่ข่าวพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา กลับเงียบหายไปอย่างหน้าพิสวงทําให้กลุ่มคนรักพระองค์ต่างพากันโพสต์ข้อความคิดถึงพระองค์กันเป็นอย่างมากล่าสุดแอดมินเพจวีเลิฟสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระระสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีได้โพสต์ข้อความไว้ว่าวันนี้เมื่อปีที่แล้ว18มกราคม2563พระบาทสมเด็จพระปรมนทรรามาธิบดี สีสินพระมหาวชิราลงกรณ์พระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒ์มหาวชิราราชธิดาเสด็จพระราชดำเนินไปในพิธีสวนสนามถวายสัตว์ปฏิญาณของทหารตำรวจเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ พุทธศักราช2562และวันกองทัพไทยณศูนย์การทหารมา้าค่ายอดิสรอำเภอเมืองจัังหวดสระบุรีพิธีสวนสนามถวายภิษปฏิญาณของทหารตำรวจครั้งนี้นับเป็นครั้งแรกในรอบ20ปีและเป็นครั้งแรกในรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่10หลังจากนั้นก็ได้มีผู้ใช้นามว่าเพราะความรักออกแบบไม่ได้โพสต์ใต้ข้อความนี้ว่า รูปนี้รูปใหม่ไหมไม่เห็นพระราชินีออกงานมาสองสาอาทิตย์แล้วคิดถึงท่านนอกจากนี้เมื่อสองถวันที่ผ่านมามีผู้ใช้นามว่าสมาร์ทสีหะพระพลได้โพสต์ในกลุ่ม We Love HM Queen เรารักสมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดาพระจรสุธาพิมลลักษ์พระบรมราชินีไว้ว่าวันนี้16มกราคม5 6 6 4สมเด็จพระนางเจ้าสุธิดา สเสด็จพระราชาดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ถวายราชาสการะพระบรมราชานุสาวรีรัชกาลที่5จากนั้นสเสด็จออกกำลังพระวรากายพร้อมด้วยสุนัขทรงเลี้ยงได้เห็นพระองค์ท่านแล้วมีความสุขครับขอพระองค์ทรงพระเจริญพร้อมกับได้โพสต์รูป2รูปนี้ซึ่งเป็นภาพถ่ายระยะไกลเป็นรูปผู้หญิงคล้ายสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาใส่ชุดออกกำลังกายซึ่งก็อาจอนุมานได้ว่า เป็นสมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดาจริงแต่บางคนเมื่อดูรูปแล้วก็อาจตั้งคำถามได้ว่าเป็นรูปที่ถ่ายเมื่อวันที่16มกราคมจริงหรือไม่เพราะไม่อาจพิสูจน์ได้จากการดูภาพเพียงอย่างเดียวทั้งนี้กลุ่มคนรักสมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดาก็คงต้องรอชื่นชมพระบารมีจากภาพข่าวการปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่อไปส่วนกลุ่มรักพลตรีหญิงเจ้าคุณพราศรีนีนาพิราชกัลยาณี ก็ได้มีความเคลื่อนไหวประกาศเชิญสมาชิกในกลุ่มไปร่วมงานพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในวันอังคารที่26มกราคม2564ณวัดช่องลมตำบลบ้านใหม่อำเภอปากเกร็ดจ,จังหวัดนนทบ,บุรีเนื่องในวันคล้ายวันเกิดเจ้าคุณพระศรีนาศซึ่งจะเริ่มพิธีการในเวลา9นาฬิกา